สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะขับรถพาไปชมพระอารามหลวง สวยๆที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ จากถนนเจริญกรุงมาถึงสี่แยกพญาศรีนะครับ ผมเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเฟื่องนครด้านซ้ายมือคือวัดราชบพิธนะครับ เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน จากถนนเฟื่องนคร ผมจะเลี้ยวขวาเข้าถนนราชบพิธนะครับสุดถนนราชบพิธก็จะเห็นวัดสุทัศน์เทพวรารามอยู่ข้างหน้านะครับ ตรงนี้เป็นสามแยก ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตีทอง ด้านขวาจะเป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับเลี้ยวขวาออกถนนบำรุงเมือง ผมจะพาขับวนรอบเสาชิงช้าสักรอบหนึ่ง ด้านขวานะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัด คือเสาชิงช้าด้านหน้านั้นคือวัดสุทัศน์นะครับ ส่วนด้านขวาก็คือเสาชิงช้า เลี้ยวขวาเข้าถนนดินสอ จะเห็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอยู่ทางด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะมีซอยเข้าไปที่ศาลเจ้าพ่อเสือ บริเวณนี้ร้านมนนมสด ร้านชื่อดัง ขณะนี้ก็ยังมีคนจอดรถรอซื้ออยู่ ที่ด้านหน้าถนนดินสอ ก็จะมองเห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินกลาง ที่ถนนราชดำเนินกลาง ผมจะชิดขวาเพื่อจะเลี้ยวเข้าถนนตะนาว ไปบางลำพูต่อครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนตะนาว มุ่งหน้าบางลำพู ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ คือถนนข้าวสาร แต่ตอนนี้เงียบมาก ถึงบางลำพูแล้วนะครับ เวลาประมาณสามทุ่มก็ยังมีของขายอยู่ ถนนเส้นนี้คือถนนสิบสามห้าง อยู่คู่กับถนนวัดบวร เลี้ยวขวาเข้าถนนพระสุเมรุครับ ด้านขวามือจะเป็นวัดบวรนิเวศ ซ้ายมือเป็นร้านข้าวต้มชื่อดังข้าวต้มวัดบวร จากถนนพระสุเมรุนะครับจะไปออกถนนราชดำเนินกลาง สุดถนนพระสุเมรุนะครับ ด้านขวาจะเป็นโลหะปราสาทวัดราชนัดดา ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นนะครับ ก็คือภูเขาทองวัดสะเกต ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินกลาง สิ้นสุดแค่นี้นะครับที่ที่คอสะพาน ตีโค้งซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอก ถนนราชดำเนินนอกตรงไปก็จะเห็นพระบรมรูปทรงม้าพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ฝากติดตามผมได้ทางช่อง Opas thai-vlog นะครับ โอกาสหน้าผมจะขับรถพาไปเที่ยวที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะครับ